ช่วง Hip Style by TARO
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราในช่วง
Hip Style by TARO ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมันโดนใจวัยรุ่นครับ
ขอให้อุปสรรคนะครับได้ผ่านพ้นไปกับปีเก่านี้ด้วยนะครับ
และก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในปีหน้าที่จะถึงนี้นะคะ
มีอะไรมาฝากเพื่อนๆฉลองปีใหม่บ้าง
เรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นแน่นอน เกมผูกพันกันนั่นหนึบหนับจ้
กติกาก็มีอยู่ว่าเพื่อนๆจะต้องนำเส้น TARO เนี่ยมาต่อกันที่ยาวที่สุด ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปลุยกันเลย
เรียบร้อยแล้วครับผมเราได้ผู้ชนะมาแล้วนะฮะก็คือมินโฮกับอ๋อมคารา ยังมีกติกาเพิ่มขึ้นมาอีกคู่ของตัวเองเนี่ยต้องแข่งกินเส้น TARO ที่ผูกไว้เนี่ยให้หมดซะก่อนคู่ไหนแพ้เนี่ยต้องอวยพรให้กับเพื่อน
ๆไม่เห็นจะยากไหนเลยเนาะ
แต่เราเป็น พูดเฉยๆมันไม่ยากหรอกครับเราจะอวยพรไปแบบโย่โย่เป็นแรปครับลุยกันเลย Let's go
ขอให้โชคดีสุขีปีใหม่
ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านพ้นไป
ขออำนวยชัยขอให้สุขภาพแข็งแรง
ถึงเอาของจับแพ้ขอให้คนไทยรักกัน
ต่อไปในปีใหม่นี้ Let's go เป็นไงล่ะเกมของเราใช้ได้เลยนะเซ่
ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นเกมที่เนี่ยกระชับความสัมพันธ์ของเพื่อนๆให้ยืดยาวเหมือนเส้น TARO เลย
และถ้าใครมีความห่วงใยเพื่อนๆก็สามารถให้ TARO ได้ด้วยนะคะเพราะ TARO มีประโยชน์และไม่อ้วนอีกด้วยค่ะ
อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
สำหรับเพื่อนๆที่ประสบอุทกภัยอยู่พวกเรานะฮะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับผม
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในช่วง
Hip Style by TARO
ช่วงเวลาสั้นๆที่เต็มไปด้วยความมันโดนใจวัยรุ่นสวัสดีครับ